หนูตัดอ่ะ
ตัดตรงระหว่างนี้กับระหว่างขาสองฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยสี่จุด
อืม
แล้วมันจะหลุดเลย
นี่นะ
ครับแย่แล้วเสยขึ้นงัดขึ้น
อืม
ไม่คม อ่ะได้
แดงคมอยู่นะ
ไปฟัง นะครับไปกับพี่ให้คนแล้วตัดระหว่างขาครับแย่เข้าไปเลย
อ๋อเออจะได้รู้ว่าตัดยังไงเนาะ
ขั้นตอนคือเราต้องล็อกล็อกกล้ามให้อยู่ครับถ้าเขาหลุดปุ๊บเขาจะหนีบเราทันทีทันใดเลย
อ๋อ
เข้าไปอ่าครับผม
อืม
ตรงนี้ตรงนี้ที่
ชำนาญ <laughs> เรือนกล้ามขาด
ฝั่งนี้ ให้ขาดครับ
หัวโดนขา
อ่าเสร็จ ออกกันใจ
ไม่ต้อง